หมายถึงว่าพี่พวกพี่พวก
แต่กูจะผีลงหม้อเลยไม่เหี้ย
ฮัลโหล
บัว
ทำอะไรกันจ้า
ไอโซเนียนมากอ่ะ
เฮ้ยโชกุนอยู่ไหนอ่ะ โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่พี่พี่เบต้าแล้วก็ทีมงาน6คนนะครับผมก็มีน้องฟิล์มเมฆน้องภูมิพี่พิษน้องโชกุนน้องเต้นะครับผมไอ้โลกจิตไอ้ภูมิโลกจิต
ไอ้ภูมิพี่ไม่คิดนะไอ้เหี้ยคนอย่างนี้ภูมิ
โอเค
แย่
ครับกูถาม
มาซึ่งในวันนี้นะครับผมเราจะทำการเล่นซ่อนแอบนะครับผมใน map Star Wars ครับผมแต่ว่าตัวละครที่เราจะซ่อนแอบกันนั้นก็คือแทน
ไอ้กาดหัวเต้สีเหลืองนั่นเอง
ชา ลาเฮชาลา
โอเคครับผมมาซึ่งฆาตกรวันนี้จะกลายเป็นผู้คุมนะครับผมเป็นผู้คุมจาก Squid Game นะครับผมใครยังไม่ดูไปหาดูซะไปหาดู spoil ก็ได้ซึ่งฆาตกรนะครับผมจะมีปืนนะครับแล้วก็ jetpack แล้วก็ยา speed 6 นาทีแล้วก็อาหารอันนี้จะเป็นฝั่งของผู้แอบนะครับผมก็มีประมาณนี้มาเพื่อไม่ให้เสียเวลากติกาก็คือผู้แอบมีเวลา30 วิส่วนผู้หา
ไม่ต้องเสียง
เอาก็จะทำให้เหมือนหนังอ่ะ
โอเคโอเค
อย่านะครับอย่า
ส่วนผู้หานะครับผมจะมีเวลา6 นาทีนะครับผมโดยผู้หาน่าจะมี2คน แล้วก็หายไปแล้ว1คน ผู้หานะครับผมผู้หาจะมี2คนนะครับผมโดยผู้หานั้นจะมีเวลา6 นาทีในการหานะครับผมโดย จะมีอุปกรณ์ก็ตามนั่นแหละแล้วก็ผู้แอบจะมีเวลาแอบ6 นาทีนะครับผม โดยผู้หากับผู้แอบ จะปรับตัวยังไงก็ได้ตามสไตล์ตัวเองจะเอาฮาจะเอาอะไรก็ได้แล้วแต่ มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเรามากดสุ่มกันเลยดีกว่าใครดวงดีสุ่มดิ
ผมดวงดีผมดวงดี
<laughs> กดไม่กดไม่กดไม่
ทำไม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 
ไฟเน่ครูแล้วไฟเน่ครูมันผู้คุม
ไม่
โอ้จบแล้ว
กดไม่กดไม่
จบแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โถ่เอ้ยไปเปลี่ยน
Let's go let's go let's go let's
skin ชึบ 30 วิเริ่ม ไป
30 ชั่วโมง
30 วิไปแอบได้เลย
เฮ้ยกูเสียบ
3 ชั่วโมง
ใส่ jetpack ก่อน
ใส่ชาร์จอยู่
ผู้คุมใส่เอาปืนไว้ช่อง2นะ
มาแล้ว
ลัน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 
แป๊บนึงนะถอด jetpack ก่อนดีกว่า
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดี
เฮ้ย
เหลือ15 วินะครับเหลืออีก15วิผู้คุมเตรียมกินยาผู้คุมเตรียมกินยา
กว่า 15
มีเวลาแอบเท่าไหร่อ่ะ
30 วิ
พี่เพชรเร็วๆดิ
5 4
เวลาหาของผู้คุมอ่ะ
3 6 นาที
ไปแล้ว
จะบอกว่าไม่
2 1หมดเวลาไปกินยา
แล้วเรามาเล่นหิมะด้วยกันไหม
กึก
ไม่
ท่านกับนายเราจะลอยไปด้วยกัน
เอาละผู้คุมหมายเลข2นายไปอีกฝั่งเดี๋ยวฉันจะไปอีกฝั่งเอง
เรามาเล่น
ปิดไมค์แล้ว
ชิบหายแล้วผู้คุมหายอ๋อนั่นไง นายไปฝั่งนั้นนะนายไปฝั่งนั้นB1เดี๋ยวฉันจะมาฝั่งนี้เอง ขอให้โชคดีขอให้หาเจอผู้คุมนี่เป็นผู้คุมดี
ผู้คุมโคตรเหลี่ยมผู้คุมไม่เหลี่ยมผู้คุมโคตรเหลี่ยม
โอ้
ผู้คุมหน้าตาไม่ดีแล้วโคตร
เฮ้ย ทำอะไรกันนะด้านบนอ่ะ ด้านบนทำอะไรกันเหรอ
ว่าแล้วไม่เป็นละโปเต้
เฮ้ยด้านบนทำอะไรกันนะพระดุม
ทำอุปกรณ์
เรื่องของผมคุณอย่าไปยุ่งเรื่องของผม
ไม่ ผมไม่ได้ทำอุปกรณ์ไม่
ผมไม่ได้เจ็บเยอะผมเจ็บไปคืนไม่
พ่อหนุ่มทำอะไรกันพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม
มันบินได้
ทำอุปกรณ์ทำอุปกรณ์
อ้าวเกือบ
เฮ้ยมันหายกันไปไหนวะทำไมมันแอบกันเนียนจังเลย
วิชาหายตัว ขั้นสูง
เนี่ยพี่ที่แอบว่าง
สองนักกระโต
ผมดูนารูโตะ เยอะจะรู้หายตัวด้วย
ขอด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรอดเฉย
ฮะ เฮ้ยเจอตัวแล้ว reload กระสุนแป๊บ
เจออีหยังวานั่น
เจอไอ้เต้
ว้ายเอาเอียงนะ
ไอ้เต้ เจอกันนะเพื่อนรักอย่ามาอยู่กูเลยถ้ามึงตาย
Come on เต้
ขอรถ
Come on
ยังไม่ได้เล่นเกมอะไรเลยคือเก
ใครตายเกมโมสามนะพี่ใครตายเกมโมสาม
เหลือกี่อัพไหนกี่
ผู้เข้าแข่งหมายเลข อ่านชื่อไม่ออกว่ะ
รอยัลสตูดิโอ
รอ
หมายเลขอะไร
ยินรอ เอ๊ะทำไมหัวพี่ไม่จุ่มอะไร
อย่าง
โอ้ย
ไอเด็กเรียมไอตัวกระจิ๊บ
เฮ้ยไม่เห็นอะไรเงี้ยกู F5
เฮ้ยพี่ผ่านไปแล้ว
เฮ้ยเป็นผีอยู่ส่วนผีเฮ้ย
เดี๋ยวกูตบปากผีเลย
ต้องฟัง
เอ้ยมันต้องอยู่แถวนี้แหละ
พี่เห็นวิญญาณผมไหมล่ะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
ผมหมายถึงว่าพี่พวก
แต่กูจะผีลงหม้อเลยไม่เหี้ย
ฮัลโหล
จับผีลงหม้อเลย
ทำอะไรกันจ้า
ไอโซนเนียนมากอ่ะ
เฮ้ยโชกุอยู่ไหนอะ
เนียนมากอยากให้ทุกคนมาเห็น
อยู่ไหนวะเฮ้ยบอกใบหน่อยใบหน่อยใบหน่อยแบบมันใหญ่ใบหน่อย
ก้อนเมฆ
ไม่
ที่
อยู่ที่สูงอยู่ที่สูง
อ๋อ อ๋อ
ที่ทุกคนก็รู้
อย่าบอกนะว่า
ไอ ไอเบแพ้ภัยตัวเองแล้ว
เป็นที่ที่ง่ายมาก
ไอเบ
อย่าบอก
สูงเกือบที่สุด
แพ้ภัยตัวเองแล้ว
อย่าบอกนะว่าอยู่ตรงลิฟต์เหรอ
เกมหลุดไม่
ไฟหน่อย
เออ ไอสัตว์ไม่หาว่ากูบิน
ถ้ามึงบินจริงอ่ะ
พี่เด็กบินจริงนะ
โอเคครับทุกคนเกมจบแล้วพี่เบย์
เย
ไม่น่าจะหมดเวลาแล้วโอ้ยเกมเวนี่เออ
้
พี่เบย์เอ้ยพี่เบย์ไม่ไอ้ภูมิไม่ต้องพูดเลยอ่ะ
อันนี้เกมแล้ววันนี้ไปแล้วครับ
โห
ตี
โคตรเนียน
ที่เป็น
หมดเวลา
I want to be
พี่เบย์
อยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหนวะ
ninja I am a ninja
เอาทุเหลี่ยม
ลิฟ
บน
ลิฟ
I am a ninja
วัน โอ้
โอเคมาตาต่อไปก็เป็นตาของพี่เพชรกับน้องฟิล์มนั่นเองไหมพร้อมไหมจับเวลา30วิ
ไป
ไม่พร้อม
ภูมิ
วินาทีมีค่าไปแล้ว
ไปแล้วผมไม่รู้
ผมไม่รู้กู
ช่วยบูทหน่อยช่วยบูทหน่อย
เฮ้ยแป๊บนึงนะเหมือนแก๊งเด็กน้อยหนีออกจากโรงพยาบาลอะ
บูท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 
ไอ้บูทเลย
ฟิล์ม
เพชรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยใครอยากรอดมาหาพี่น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 ี่
เก่ง RPG
นี่นี่นี่
ผมไม่อยาก
คุณเต้คุณเต้
พี่เบพี่ไหนพี่เบ
นี่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้
ไม่คุณต้อง
นี่นี่นี่ด้านหลังด้านหลังมานี่มานี่มานี่
เพชรใช้ปีกได้ไหมอ่ะไม่เป็นไรผมอยาก
เฮ้ยพวกเราอ่ะพวกเราสามคนต้องรอดเว้ยตรงเนี้ยเชื่อพี่
พี่ตีนออก
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเบียดดิอย่าเบียดให้กูออกดิ
ตีนออกตีนออก
เฮ้ยตีนออกตีนออกอย่านอนอย่านอนตีนมันออก
ผมว่ายังไงผมก็รอดไม่งั้นบินเลยเขาไม่ทีมา
กูตายวิ่งเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เสื้อขาวกูบินเฉยเลย
ดีแล้วพี่ไม่ใช้
แล้วนะแค่จะกิน
ผมไม่ใช่ได้แล้วกันวันนี้
นะ
ผมมีลางสังหรณ์ว่าถ้าจะอยู่ตรงที่ที่มันมีกลิ่นส้นตีนพี่อยู่อะ
กินส้นตีนพี่อยู่
ภูมิเมื่อกี้เห็นเหมือนพี่เปล่า
เห็นครับเห็น
เอ้ยผมไม่ตายอ่ะไม่ได้แล้วกันวันนี้
ไอ้เหี้ยกูเห็นผู้คุมเมื่อกี้
เออหนีพี่เดียว
เฮ้ยเฮ้ยน้องๆดูพี่เป็นตัวอย่าง
ผมเดินหนี
ดูพี่เป็นตัวอย่าง
พี่มีเกมสนุกให้หนูเล่น
เดี๋ยวเหรอฟิล์ม
ไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนเฮ้ยพี่เห็นแมงสาบ
ไม่อยู่นี่
ภูมิเฮ้ยใครขึ้นลิฟต์อ่ะ เฮ้ยเหมือน
มันเป็นจุด
มันอยู่ที่ที่มันเห็นเราทุกอย่างอ่ะฟิล์ม
จุดที่มองเรา
เฮ้ยใครบินอ่ะ
กูทักคิวได้เนี่ย
ภูมิดูพี่พี่ตรงนี้พี่ตรงนี้
3B ผมผิดวะพี่
ผิด
ไม่ผิด
ขอบใจพี่เพชร
ครับนะ
เฮ้ยยิงมันอยู่ไหนอยู่ไหนมันหนี
แก๊งแตกแก๊งแตกแก๊งแตกกูว่าแล้วที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด
โอ้ยมันยิงใครออก
เก๊กแตกเฮ้ย
อะไรอ่ะ
โดนลงเองก็ได้
ไม่กูไม่ยอม
เฮ้ยเมฆรอดเปล่าวะเฮ้ยเมฆรอดเปล่าวะเงาไม่รอดไอ้เหี้ยเก๊กกูแตก
เหลือไอ้ภูมิ
เก๊กแตกหมดเลย
แล้วใครอ่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ยเพชรไอ้เพชร
ฮะ
น้องโชกุนโคตรเนียน
อีกแล้วเหรอคนนี้
เหลือแล้วเป็นตัวดำเลยไอ้หนู
เนียนเนียนจนอยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยโอ้โหเพชรมึงหาให้เจอนะเพชร
โอ้โห
เชี่ยไอ้เพชร
ผมบอกเลยมาตรงนี้ยาวผมบอกเลยมาตรงนี้ยาว
ยาวจัดเลย
ยาว
เป็นที่ที่มึงคาดไม่ถึงอ่ะ
ยาว
เข้าไม่ถึงอ่ะแล้วแบบไปโคตรนานอ่ะ
แล้วของเต้อะเฮ้ยเพชรขอ
โคตรนานกว่าจะถึงอ่ะ
โหเพชร
ฮะ
ถ้ามึงเจอไอเต้นะกูกราบมึงเลย
ทำไมวะ
แม่งเนียนกิ๊บเลย
ไอเต้มันบอกว่า
โคตรเนียนอะ
มันอยู่กับสีดำไม่ได้ไอเต้แบบเล่นสีขาวเลยตัวเนียนจับเลยอ่ะ
เหลือประมาณ2 นาที เพชรไปดูไอเต้เลย
โอ้ยเต้ไอเหี้ยมัน
ไม่รังแกรังแกโอ้
โอเคไปดูตาที่3กันดีกว่ามาตาสุดท้ายครับทุกคนตอนนี้น้องโชกุนกับน้องเต้เป็นคนโอ้น่าเสียใจนะภูมิ
โอ้โห
ไม่เป็นไรนะกูไม่เข้าใจโชคชะตา
เอาแล้วเอาแล้วพี่แล้ว
ไปจับเวลา 30 วิไป
โชคชะตามันเล่นตลกแต่ไม่ตลกเท่าคาราคาเฟ่เออ
แต่ฉันไม่ตลก
ภูมิ พี่มีจุดที่ดีเชื่อน้องพี่ไหมน้อง
อะ เชื่อ
เต้เต้
ไม่อย่าเชื่อพี่เลยอย่าเชื่อพี่เลยดูจากตาก่อนดีอย่าเชื่อพี่เลย
ได้แบบ
นี่มันรสชาตินะคนโกหก
สม
อัน
ไปเลยนะ
นี้ไม่ครบเวลาตาได้ไหม
ยังเหลือ10 วิเหลือ10 วิ
โอเคมา
เฮียจริงจังไหม
เอาดิหากูให้เจอสิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ยภูมิเอาตรงนี้ดีเปล่าวะ
ครับ
ก็ได้นะ
เรามาเล่น
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี
แ
เฮ้ยมาเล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 ยหมดเวลาแล้ว
ไม่ดีไม่ดีพี่มัน โอเค
นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้ว
ภูมิ ตัวใครตัวมันนะ
ตาย
จากไป ฝันไปคิดถึงอยู่กับเขา
ภูมิ
ข้างบนนี่ วิวสวยจังเลยอืม
ภูมิตัว
พี่แพท
สุดยอด
ใครตัวมันนะภูมินะ ภูมินายเห็นนั่นไหม เขาบินไปแล้ว
เดี๋ยวนี้คนเขาพัฒนามีคนเขาบินกันได้แล้วเหรอวะ
ว่าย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 ไอ้เหี้ยอาวุธสงครามไม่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 
อะไรวะอาวุธสงคราม
ไม่
ไม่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 ผมไม่ได้ทำอุปกรณ์ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยใครบินใครบินไม่ ดูแบบว่าเขาพยายามจะขึ้นลิฟต์นะครับ
ไม่ เบ
ฮะ
วันหลังกูขอน้ำสัก 12 คูณ
ครับ
12บล็อกได้ไหม
<laughs> 4 คูณ
ไม่เอาครับ
4ยังไม่พออีกเพื่อน
หนูไปเอาหนูไปเอาหนูไปเอา
เฮ้ยฟิเฮ้ยภูมิดูสิ
เอา
ใช่
ว้าวแมลงวัน
โอ้ภูมิแมลงวันเต็มเลยเพชรมาดูเรากับภูมิสิ
เมื่อกี้ กี้ลืมแล้วอ่ะ
เราเห็นแมลงวันด้วยแหละ
ใช่เราเห็นแมลงวัน
เอ้ยเต้
ไม่เห็น
เต้
เลย
เต้ฟังนะพี่นะเว้ย
เฮ้ยผีอยู่โซนผีชัดอัพ
ไอเบกับไอภูมิเนี่ย
เราไม่ควรอยู่โลกเดียวกันผีหุบปาก
ไอภูมิกับไอเบอะค่อนข้างจะติด
ไม่เอากูไม่อยากตายขอลากูอยากเล่นต่อไม่เอา
ผมอยากเล่นต่อหนูอยากเล่นต่อขอเถอะหนู ขอเล่นต่อ
กินศพปะ
หนูอยากเล่นต่อหนูยังไม่อยากตาย
โอ้ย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 โอ้โห นึกว่าเนียน
พี่เป็ดตายยัง
ยัง
ไอฟิล์มนี่ค่อนข้างรักธรรมชาตินะอยู่กับต้นไม้ซะด้วย
ภูมิ อันนั้นไอเต้แน่นอน
คุณพี่ตอนนี้ใครเป็นอ่ะ
ไอเต้กับชาคุณ
เนียนที่สุดในปัตตภีแล้วบอกเลย หาเจอไหมครับ
ภูมิมาอยู่กับพี่มาน้อง
พี่เบลผมตายแล้ว
<laughs> ไม่บิน
พี่เพชร
แบบ ไอเนี้ยทีพีมาดูพี่อะ
อย่าง
ทำไมพี่ตายอ่ะ
มาแล้วผมพี่มาละ
อ๋อพอดีว่า
ที่เดิมเลยพี่เบย์ที่เดิมเลย
มีคนเห็นพี่ขึ้นลิฟต์
ถ้าพี่ไม่ตายอ่ะพี่ไม่ได้ดมกลิ่นตีนหนู
เอาเร็วเอาเร็วเอาลิ้วเอาลิ้วเอาลิ้ว
แล้วมึงจะพูดอย่างนั้นทำไมเขาก็รู้สิไอ้สัตว์
อีก3 นาทีเฮ้ยเห็นเครื่องบินเห็นเครื่องบิน
เขาบินได้เขาบินได้
ภูมิเห็นพี่ไหมภูมิ
เห็นพี่เบย์ถ้าเกิดสกิลผมอยู่แถวๆกำแพงนี่ก็น่าจะได้อยู่นะ
เฮ้ยเต้ นี่เต้ป่าวะ
ดำๆเหมือนกัน
เฮ้ยหุบปากชัดอัพ
ผีก็อยู่กับผีคนก็อยู่กับคน
เอาเร็ว
กูเก่งกูเก่งกูจุกกูจุก
อ้าว มีเด็กคนหนึ่งกำลังขึ้นลิฟต์ไปข้างบนเพื่อจะไปหา
เฮ้ยผีมึงหุบปากไม่เป็นเหรอวะ ไอ้ผีนี่พูดมากจริงเชีย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
สวัสดีเจ้านุชไม่ลงไป ก็ไม่ลงไม่ลงด้วยเหรอ
หมดเวลายังวะหมดเวลายัง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากตายไม่เอา
เฮ้ยอยู่เป็นไงบ้างเพื่อน
ตายหาแล้ว
ไปดีไหมอ่ะเย็นด้วย
เฮ้ยมันเก็บหมดเลยอะมันเก็บยกตี้เลยอะแก๊งเนี้ยอู้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ผมเห็นใจไอ้ภูมิอ่ะ
subscribe ให้พวกเราทุกคนด้วยนะครับผมก็
โนหนึ่งอะครับน้อง
ตอนนี้ผมอกหักวะพี่เกมผม
เฮ้ยตา
เดี๋ยว
อกหักวะ
เดี๋ยว
เฮ้ยตาหน้ามีละ
ช่องจะแปะไว้รอบๆนะรอบๆรอบๆรอบๆจอ
แหมมึงให้งานให้ไม่ใช่แล้วส่วนของพี่ก็ได้รับดีคลิปแชทครับของพี่ตาก็แล้วแต่เขาอะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปหน้าอยากให้เราซ่อนแอบอะไรก็บอกกันได้นะครับผม
แล้วก็